สวัสดีครับ พบกับผมรุ่งปลากัดบีบี วันนี้ก็จะมา ฟอร์มคอกของซุปเปอร์เรส วันนี้ได้นำ ปลาขึ้นมานะครับ ปลาได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ จะมาฟอร์มในใส่ใน แก้วนี้นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการตักกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาใส่ ในแก้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆลงมาแล้วนะครับ เอาได้2ตัว อันนี้เป็นสีเสียดนะครับ ก็จะนำมาใส่ในปลานะครับ แล้วก็จะมาฉีกใส่ในปลานี่นะครับ อันนี้ใส่ไว้ประมาณ4ตอนนะครับ เพราะว่ามัน ถ่ายไม่ได้นะครับมือเดียว ผมก็จะมาใส่ นี่นะครับ สีเสียด จะมาใส่ อย่างละหน่อยครับ เดี๋ยวน้ำก็จะเปลี่ยนสี นี่ครับ เมื่อกี้ได้นำเกลือใส่ไปหน่อยแล้วนะครับ นี่ก็จะมาใส่สีเสียดกัน นี่ครับ ใส่ไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวน้ำก็จะแดง แล้วก็จะทำเร่งสีปลา ปลาก็จะสดชื่น ก็ยังมีอีก อยู่ข้างในอีก ผมยังไม่ได้ ทำการใส่ครับนี่ครับปลา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ